กิจกรรมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ดำเนินการสูบน้ำเติมไปในสระแก้มลิงของหมู่บ้านนาทองคำหมู่สิบสามตำบลท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับทีมงานก็ได้ดำเนินการเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้น้ำเกือบเต็มสระแล้ว
โอ้โหน้ำ
นี่มันน้อย นี่สาขาครับเนี่ย
ตรงนี้ก็จุดหนึ่งครับที่จะเอาน้ำลงไว้ เป็นสระใหญ่ข้างรพสตวังชะโอน
ประมาณเท่าไหร่ชั่วโมง ลองลองบวกลบคูณหารดูสิ
เอาสมมติสมมติเราเดินไม่เต็มกำลัง เราเดินแค่แปดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าลองดูซิเดี๋ยวก็ปอใหญ่ก็อยู่เนี่ยตัวแทนนายอำเภอเดี๋ยวถ้าเอาเป็นการเร่งด่วนนี่
อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองวันสามวันนะนะ
จากนี้พอขึ้นนี้ได้ปั๊บเข้านั้นได้ปั๊บไม่ช้าหรอกเพราะมันรถมันโรยเลย
เอาชาวบ้านมาเยอะๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นตัวประสานเรื่องอาหารเรื่องอะไรจะให้ดูเรื่องนั้นเอาชาวบ้านมาเยอะๆเพราะคนแรงงานนี่เริ่มทำนั่นนั่นให้เขาแยกตรงโน้นแล้วก็ซ่อม
คนไม่ไม่ จะได้ถ่ายรูป จะได้ถ่ายรูปอะไร เออ โอเคนะผมขอตัวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับครับ นี้นะครับเพิ่งจะได้รับข่าวดีจากทางปภนะครับปภ ซึ่งก็แจ้งว่าจะมีการดำเนินการสูบน้ำ มาเก็บไว้ใน สระสาธารณะสระรพสตวังชะโอนนะครับตรงนี้ ซึ่งก็ มีน้ำอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ในขณะที่พื้นที่ ใกล้ๆกันฝั่งโน้นนะครับมันน้ำท่วมแต่ทางตรงสระตรงนี้มันไม่มีทางน้ำเข้านะก็เลยมีระดับน้ำที่ค่อนข้างต่ำแผนงานก็คือถ้า สูบ สูบน้ำที่สระใหญ่ที่สระแก้มลิงของหมู่บ้านเต็มแล้วเนี่ยท่อส่งน้ำสีส้มๆนะครับสีส้มๆข้างหน้าเนี่ย มันผ่านสระอนามัยตรงนี้พอดี ซึ่งก็ตรงนี้เอาน้ำมาใส่ที่นี่ไปด้วย เป้าหมายคือปิ่มปิ่มขอบเลยครับโอ้ยดีใจมากๆผม เชื่อมั่นว่าถ้าเรามีการเติมน้ำลงแผ่นดินนะครับ ถึงแม้จะน้ำมันจะซึมจะยุบจะไหนไปไหนก็ช่างนะแต่มันก็ยังอยู่ใต้ดินนะครับ ดีกว่าปล่อยให้ น้ำ ไหลหลากไปท่วมพื้นที่ข้างล่าง โน่นอ่ะ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาโอ้ เดี๋ยวก็ไปโผล่ปทุม สมุทรปราการ <laughs> บ้านผมเองนะแต่ที่นั่นพอพอเขตแปดกำแพงเพชร ได้มาดำเนินการสูบน้ำนะครับสูบน้ำจากที่น้ำท่วม แล้วก็เอามา ลงไว้ที่ สระรพสตวังชะโอนแห่งนี้นะครับ นะครับ จุดสูบน้ำอยู่ตรงโน้น เป็นคลองแม่ละกาที่เคยน้ำท่วม ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วไหลไปท่วมข้างล่างหมดแล้ว เราทำการสูบน้ำมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงวันที่หกตุลาคมเห็นมีการรื้อถอนแล้วไม่แน่ใจว่าจะเก็บสายกันหรือเปล่าไม่รู้ ได้ดำเนินการสูบไปสองวัน ว้าว น้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลยครับ เต็มความจุของ สระที่สามารถทำได้แล้ว นี่แหละ โอ้ยดีใจมาก สุดยอดเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> ชาวบ้านก็จะมีน้ำสำรองไว้ใช้แล้วคราวนี้ การพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ก่อนที่จะสูบน้ำเข้ามาเติมในสระนี้ก็จะมีสระสระมันจะมีระดับน้ำแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเข้ามาเต็มที่แล้ว ผมไม่ได้มีโอกาสมา ดูตอนที่เขาดำเนินการสูบน้ำอยู่นะครับ ติดธุระไปธุระที่อื่นมา มาอีกทีน้ำเต็มสระแล้ว ชาวบ้านเนี่ย ก็ช่วยกันทำความสะอาดสะสางป่าซะสวยเอี่ยมเลยตอนนี้
Okay.
โอ้สุดยอดจริงๆ ตอนนี้มีสระนะเต็มเต็มความจุน้ำแล้ว น้ำ สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ ได้ถูกตระเตรียมไว้ในฤดูน้ำหลากปีนี้ ซึ่งอยู่ที่ใกล้ๆกับสวนสองไร่ใกล้บ้านกำลัง ปรับปรุงอยู่ มีน้ำสำรองไว้ใช้ ยามหน้าแล้งเรียบร้อย